หลักสูตร Smart CEO รุ่นที่ ห้า นี่นะคะ เราจะเป็น Smart CEO Digital นะคะ
Smart CEO Smart Connection สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Smart CEO Connect กับผม เอิร์ธวรวุฒิ ตวิรัตน์ซึ่งสถานที่ที่เราเปิดรายการอยู่ตอนนี้คือโรงแรม Intercontinental ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกอบรมหลักสูตรของ Smart CEO รุ่นที่ ห้า วันนี้เอิร์ธก็มาเป็นนักศึกษาน้องใหม่ของหลักสูตรนี้เหมือนกัน แต่วันนี้ครับ ผมยังไม่มีเพื่อนเลยสักคน ไม่เป็นไร วันนี้ผมนัดกับสาวไฮโซ เอ้ย ไม่ใช่ อาจารย์พี่จอย ดรอวัสดาปกมนตรีเอาไว้ ไปพบพร้อมกันเลยครับ
โอ้ยเออสวัสดีจ้ามาเดี๋ยวพี่จะพาไปรู้จักนะอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆพี่แอบดูหมดแล้วโปรไฟล์แต่ละคนไม่ธรรมดาสุดยอดมากๆใช่
สวัสดีครับ เจ๋งมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
Executive ทุกคน
สุดยอด แบบนี้เขาเรียกว่า Smart CEO Smart Connection
Smart CEO Smart Connection
Smart CEO Smart Connection Smart CEO Smart Connection ตอนนี้ผมก็อยู่กับดรแอนแล้วครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุดาวรรณสมใจนะคะ หลักสูตร Smart CEO รุ่นที่ ห้า นี่นะคะ เราจะเป็น Smart CEO Digital นะคะ การที่เราทำในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยนะคะ เราได้แพลตฟอร์มของประเทศเวียดนามมาร่วมกับเรา ซึ่งหลักสูตรของเราก็ให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะเน้นให้ผู้บริหารหรือ ซี อี โอ มีความเป็น Smart CEO จริง ๆ นะคะ
เห็นว่าจะมีการรับน้องมีพี่ๆรุ่นสี่มาด้วยค่ำคืนนี้จะมีความสนุกสนานแค่ไหนครับ
แน่นอนค่ะ เราจัดเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ Smart CEO Smart Connection
Smart CEO Smart Connection และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่ใหญ่ครับ รองประธานรุ่น Smart CEO รุ่นที่ สี่ นะครับ วันนี้ก็มารับน้องพวกเราด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ใหญ่ครับขอถามหน่อยครับว่าบรรยากาศเมื่อตอนรุ่นที่ สี่ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
Smart CEO ของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นทั้งคนรุ่นใหม่ New Gen ที่มี vision ก้าวหน้า เฉพาะความรู้ที่ได้ก็คุ้มค่า ความเป็นพี่เป็นน้องหาซื้อที่ไหนไม่ได้
Smart CEO Smart Connection และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่พี่ Smart CEO รุ่นก่อนๆนะครับ
ผมอิฐวิเนศดอนเสครับ Smart CEO รุ่น สาม ครับ
สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ปัญญาสกุลวงศ์ครับอาร์ตนะครับ
สวัสดีครับพลเอกธวัชชัยชวนสมบูรณ์เป็นประธาน Smart CEO รุ่น สาม ครับ
ครับ ผมมิ้นท์ธีรพลมั่นพิริยากุลนะครับ ก็ Smart CEO สาม นะครับ ก็รุ่นที่ ห้า ก็ขอมาเรียนด้วยนะครับ
พี่ชวนนะครับเป็นตัวแทนของรุ่นพี่จะฝากอะไรถึงน้องๆครับ
รุ่น ห้า เนี่ยเป็นรุ่นที่อยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็น New Normal เพราะนั้นการเป็น Smart CEO เนี่ยก็คงต้องดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการปรับตัวพฤติกรรมต่างๆ ในอนาคตเพื่อเราจะได้รองรับว่าเป็น Smart CEO ที่ที่แข็งแรงในอนาคตต่อไปครับฝากน้องๆดูเรื่องนี้ด้วยครับ
Smart CEO Smart Connection และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่อี้แทนคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้มาเรียนวันแรกเป็นไงบ้างครับ
เป็นความรู้จากประสบการณ์จริงจากวิทยากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านพินิจจารุสมบัตินะครับ ซึ่งท่านทำงานระดับประเทศระดับชาติระดับโลกไปแล้วนะครับ อันที่สองเนี่ยวิทยากรคือคุณปรินพานิชพักนะครับ ก็เศรษฐกิจทันสมัยนะครับทำให้เราเข้าใจนะครับว่า digital economy นะครับมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วยังไง
Smart CEO Smart Connection และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่โกนะครับ รุ่นเดียวกับผมรุ่นรุ่นที่ห้ารุ่นเดียวกัน พูดถึงบรรยากาศในการเรียนวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
Smart CEO ห้าถือว่าเป็นคอร์สที่ให้ความรู้แล้วก็เชิญวิทยากรหรือผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เราได้อย่างเต็มที่มันมีหลายอย่างที่ผมไม่รู้เลยเพิ่งได้ฟังวันนี้จริงๆเพิ่งเป็นครั้งแรกจริงๆก็ขอบคุณทางหลักสูตรด้วยนะครับที่ให้เชิญวิทยากรดีๆแล้วก็มีความรู้ความสามารถเนี่ยมาแนะนำให้กับนักศึกษา
ใช่
Smart CEO รุ่นห้าของเราครับ
Smart ซี อี โอ Smart Connection Smart ซี อี โอ Smart Connection ขอบคุณครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับนักศึกษาหลักสูตร Smart ซี อี โอ รุ่นที่ ห้า อีกหนึ่งท่านครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่เอก
ครับผม ผมฮะเอกนะครับ กิติคมยั่งยืน ซี อี โอ บริษัท Healthy Secret Medical Center หรือ Cross Clinic นะครับ
พูดถึงบรรยากาศของการเรียนวันนี้หน่อยครับ
สุดยอดครับ วิทยากรที่นี่ให้ความรู้ประสบการณ์ดีมากครับ ที่ผมไม่เคยเรียนที่ไหนมา
ครับขอบคุณมากครับ แล้วผมก็อยู่กับแก๊งวัยรุ่นนะครับของ Smart ซี อี โอ รุ่นที่ ห้า นี้นะครับ
ชื่อน็อตนะคะ
ชื่อบอยครับ ชื่อบอยครับ
บอลนะครับบอลชื่อต้อมครับ
ดีใจมากนะครับที่ได้เป็นแก๊งวัยรุ่นนะครับบอยครับ ชื่อต่อครับ
คอร์สเราไม่ได้มีแต่ผู้สูง
อายุ
<laughs> ผู้มีวัยวุฒิและคุณวุฒินะฮะ
เอ่อบรรยากาศวันนี้คือสนุกสนานนะคะ แล้วก็มาวันแรกนี่ก็คือเพื่อนๆกันก็จะค่อนข้างสนิทกันได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็วิทยากรที่มาก็ให้ความรู้ได้ดี แล้วก็ค่อนข้างจะอัปเดตทันต่อเหตุการณ์นะคะ
Smart ซี อี โอ Smart Connection และตอนนี้ผมก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มที่เรียกได้ว่าอายุน้อยที่สุดในรุ่นเลยก็ว่าได้
ครับ
น้องกรณ์
จริงๆแล้วตอนนี้ทำเป็นทหารอยู่นะครับ ชื่อร้อยโทถาวรวิทย์เพชรบรรทอง
ครับผม
ครับอยู่ที่กรมพระธรรมนูญสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
คิดยังไงที่มาเรียนที่ Smart ซี อี โอ ห้า
อยากได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ อยากได้รับความเป็นผู้นำยุคใหม่ยุคดิจิตอลแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวผมในอนาคต ก็เลยตัดสินใจมาลงเรียนที่นี่
แล้วบรรยากาศการเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็อบอุ่นมากครับผม
โอเค ขอบคุณมากนะครับผมครับ
ครับครับ
Smart ซี อี โอ Smart Connection
ขอให้ใช้โอกาสนี้นะคะทำความรู้จักกัน แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขให้เต็มที่เลยนะคะ